สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุน้ำทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานคนที่หายไปเงียบไปนิ่งไปเขาคิดถึงคุณไหมของชาวธาตุน้ำธาตุน้ำได้แก่ราศีกรกฎราศีมีนราศีพฤศจิกตั้งแต่วันที่สิบหกถึงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดหมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ลัคนาและราศีเลยนะครับหมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับวันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้วพลังงานไพ่นี้เป็นไพ่ของโดยรวมนะครับคงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุดและไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับสิ่งดีๆก็เก็บไว้สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับขอไพ่สิบใบให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกคนที่หายไปเงียบไปนิ่งไปเขาคิดถึงคุณไหมขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณก่อนนะครับเป็นพลังงานไพ่เซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานความหมายหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีพลังงานไพ่ใบแรกเป็นพลังงานไพ่ The Hanged Man ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจสำหรับบางท่านอาจจะมีการที่ยังลืมเขาคนนั้นเอาออกจากความคิดยังเอาออกจากความรู้สึกไม่ได้เพราะกับสิ่งที่ผ่านมาเราอาจจะเป็นฝ่ายที่เข้าไปผูกพันเข้าไปผูกมัดกับความรู้สึกของเขาคนนั้นเป็นฝ่ายเราที่ให้ใจกับเขาเป็นฝ่ายเราที่ทุ่มเททุกๆอย่างให้กับคนที่ไม่เคยเห็นค่ากับคนที่ไม่เคยแคร์เรามีพลังงานไพ่ The Hermit ชาวกันย์ลัคนากันกับการกลับมาไต่ตองการกลับมาคิดการกลับมามีสติในตัวของเราเองการที่เราจะมอบหัวใจหรือการที่เรามอบให้กับความรู้สึกของคนที่เราแคร์ของคนที่เรารักใครคนนั้นต้องให้เราเชื่อมั่นให้เราให้เรามีความรู้สึกเดียวกันนะครับเป็นพลังงานไพ่สามถ้วยสามถ้วยคือพลังงานไพ่ third party สำหรับบางท่านอาจจะมีการที่ตกอยู่ในสถานการณ์ ความรักที่เป็นมือที่สามหรือเขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะอาจจะเป็นการที่มีคนที่ไปพบเจอกับคนที่ไม่ได้ให้สถานะหรือคนที่กินเที่ยวดื่มเล่นหวังผลประโยชน์ในเรื่องตัวของเรานะครับเป็นพลังงานไพ่เจ็ดถ้วยความฝันความหวังมีพลังงานไพ่ทางเลือกคุณจะเป็นคนที่เลือกโอกาสและสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวของเราเองมีพลังงานไพ่ความเบื่อความไม่ได้ดั่งใจกับอดีตที่ผ่านมามันไม่มีอะไรที่ได้ดั่งใจกับเราเสมอไปในเมื่อคนหนึ่งหมดรักในวันหนึ่งที่หมดใจเราก็บังคับใจใครไม่ได้ในวันที่เราเลือกที่จะปล่อยในวันที่เราเลือกที่จะก้าวในวันที่เราเดินไปข้างหน้าจะมีคนที่กลับมาสนใจในความรู้สึกของเรานะมีพลังงานไพ่ดีฮะ The Lover นะครับชาวเมถุนลัคนาเมถุนห้วงแห่งความรักการเริ่มต้นโอกาสความรักครั้งใหม่หรือการพบเจอสิ่งดีๆในตอนนี้ของคุณการกลับมามีเสน่ห์หรือการที่เรากลับมาแคร์กับความรู้สึกของตัวของเราเองมากขึ้นการที่มีการที่เรามอบใจให้กับใครสักคนหนึ่งแต่เขาไม่เคย เห็นค่าในวันนั้นน่ะจะเป็นฝ่ายเราที่ขอหัวใจของเราคืนมาหัวใจดวงนี้ที่จะมอบให้คนที่ ให้โอกาสกับเขาเอ่อประมาณนี้นะอาจจะเป็นการที่เราให้โอกาสกับเขาไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งโอกาสที่มีไว้ให้คนไขว่คว้าโอกาสที่มีไว้ให้คนเห็นคุณค่านะครับเป็นพลังงานไพ่ Eight of Wands คือการเริ่มต้นใหม่การเริ่มต้นความรู้สึกใหม่มีการที่เราอาจจะปลดปล่อยกับอดีตที่ผ่านมาการกลับมาเริ่มต้นที่ตัวของเราเองทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเริ่มต้นได้ที่ตัวของเราเองในอดีตที่ผ่านมามันก็คงหวนกลับหวนคืนในความรู้สึกเก่าๆความรู้สึกเดิมๆอาจจะต้องปล่อยกับความรู้สึกที่ผ่านไปและเริ่มต้นโอกาสให้กับเราตัวเองใหม่มีพลังงานไพ่ King of Pentacles ราชาถือเหรียญคุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้วคุณเป็นคนที่คอย support คอยเกื้อกูลคอยสนับสนุนการที่เราเป็นคนที่รักใครยากในในวันที่เรารักใครสักคนหนึ่งแล้วเราอาจจะเป็นฝ่ายที่ทุ่มเทให้ทุกสิ่งทุกๆอย่างแต่กับสิ่งที่เราทุ่มเทไป กับการที่เราให้กับคนคนหนึ่งเขาต้องเห็นคุณค่าในความรู้สึกของเราด้วยมีพลังงานไพ่ The Magician เป็นพลังงานไพ่การวนกลับการเริ่มต้นการหวนคืนชาวธาตุ น้ำมีพลังงานไพ่ดี The Magician ขึ้นมาเนี่ยเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเป็นคนที่ริเริ่มเป็นคนที่หาโอกาสเป็นคนที่เรียนรู้อยู่ตลอดเวลาในเส้นทางเดินของเราความมีประสบการณ์ที่เพิ่มพูนของเรา เป็นคนที่เก่งในเรื่องการวางแบบแผนการวางเป้าหมายให้กับตัวของเราเองนะเป็นคนที่รู้ว่าใครเข้ามาหวังผลประโยชน์อะไรหรือการที่เราเป็นฝ่ายที่อ่านใจกับเขาได้อ่านความคิดของเขาได้คุณรู้ถึงพฤติกรรมคุณรู้ถึงการกระทำคุณรู้ถึงความรู้สึกลึกๆของเขาอาจจะเป็นฝ่ายเราที่รู้ถึงคำพูดโกหกคำพูดไม่จริงในวันนั้นแต่เราเป็นฝ่ายที่ให้อภัยกับเขาได้แต่การที่ให้อภัยแล้วใครคนนั้นต้องทำให้เราเชื่อมั่นใครคนนั้นต้องทำให้ความรักความสัมพันธ์เป็นความรักที่ชัดเจนมีพลังงานพ่อพ่อไม่ไม่ไม่เป็นไพ่แห่งการพัดผ้าการผิดหวังทุกเส้นทางเดินมีทั้งความทุกข์ความเศร้าความเสียใจความผิดหวังความทุกข์ทนทรมานใจมีพลังงานการที่เราในวันที่เราสิ้นสุดถึงความทุกข์ความเศร้าความเสียใจการเปิดโอกาสการเริ่มต้นใหม่คุณจะไม่มองหันหลังยอมมองย้อนกลับไปในอดีตแล้วในอวานเป็นพลังงานไพ่การที่ในวันที่คุณเดินห่างในวันที่คุณถอยห่างจะมีคนที่กำลังคิดไต่ตองทบทวนตกผลึกแห่งความคิดว่ากับสิ่งที่เขาผ่านมาเขาขาดคนที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ของเขาไปหรือเปล่านะมีพลังงานไพ่ในการที่ถึงเวลาพวกเขาเทวดาแห่งความการทำนายการทำนายถึงอนาคตการวางเป้าหมายในตัวของเรานะครับ การคาดการณ์ถึงอนาคตข้างหน้าและห้วงวันเวลาที่เป็นของเราความรู้สึกของเราสิ่งที่เราจะเป็นคนที่กำหนดในเส้นทางเดินและโชคชะตาในตัวของเราเองมีพลังงานไพ่วิสัยทัศน์การไต่ตองการพิจารณาการมองถึงอนาคตในตัวของเราเองทุกคนมีความหวังทุกคนมีความฝันทุกคนมีสิ่งที่จะต้องตั้ง ใจทำในสิ่งที่เราหวังทำในสิ่งที่เราตั้งใจนะครับเป็นพลังงานไพ่การเปลี่ยนแปลงความปรารถนาจะเป็นจริงได้ในทันทีในสิ่งที่คุณลงมือทำในสิ่งที่คุณสร้างเวลาให้กับตัวของเราเองทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้อะไรมาง่ายๆการใช้เวลาการทุ่มเทการเดินหน้าความเสมอต้นความเสมอปลายที่เรามอบให้กับใครสักคนหนึ่งในสิ่งที่เรามอบไปแล้วในความรู้สึกของเราการที่เรากลับมาในห้วงวันเวลาที่เป็นปัจจุบันของเราอดีตที่ผ่านไปหวนกลับไม่ได้การแก้ไขในวันที่เป็นปัจจุบันของคุณเสมอคุณหรือคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังอยู่เหนือแห่งกาลเวลาและความรู้สึกของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน แอนจิตนะครับการปกป้องการเชื่อมต่อทางจิตวิญญาณและจิตใต้สำนึกของเราเป็นพลังงานไพ่การที่มีอารมณ์และความรู้สึกเข้ามากระทบจิตใจของเราการที่เราเห็นในดวงจิตในความรู้สึกของเราการปลดปล่อยอารมณ์และความรู้สึกต่างๆออกไปการเห็นในความรู้สึกการนิ่งเฉยการอยู่กับตัวของเราเองนะทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนกับการที่เราได้เปิดโอกาสและการเริ่มต้นการเปิดโอกาสให้กับตัวของเราเองมีพลังงานของไพ่สิบใบนะครับ เป็นพลังงานไพ่เซลติคอร์สนั้นคนที่ หายไปเงียบไปนิ่งไปเขาคิดถึงคุณไหมนะมีคนที่กำลังรอคอยมีคนที่กำลังติดแงกหรือเป็นฝ่ายเขาที่ยังมีเรื่องราวค้างคาใจที่เคยพูดกับคุณไว้และยังไม่ได้ทำในสิ่งที่เขาเคยหวังในสิ่งที่เขาเคยตั้งใจไว้นะครับ มีคนที่อยากกลับมาวนย้อนกลับมาในความสัมพันธ์ของคุณอีกครั้งหนึ่งหรือเขาไปพบคนที่ไม่ได้แคร์หรือคนที่ไม่ได้ให้สถานะคุณเป็นคนที่เข้าใจความคิดคุณเป็นคนที่เขาระบายกับความรู้สึกหรือระบายกับความคิดและทัศนคติในตัวตนของเขาได้หรือการที่คุณเป็นฝ่ายที่ยอมรับฟังกับเขาในทุกๆเรื่องและในทุกๆอย่างที่เขาเล่าให้คุณฟังคุณมีกับเขามีความฝันมีความหวังที่คุณกับเขาที่มีความฝันและความหวังที่ตั้งใจกันไว้ว่าจะทำในสิ่งที่เราหวังในสิ่งที่เราตั้งใจมีไพ่ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินกันพฤษภมังกรที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์มีพลังงานไพ่ คนที่เกิดวันพุธได้นะครับเป็นพลังงานไพ่การที่ในตอนเนี้ยมันเหมือนกับการที่เราจะเป็นฝ่ายที่กำลังเลือกโอกาสที่ดีที่สุดให้กับตัวของเราเองสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆที่เราจะเป็นคนที่หาโอกาสให้กับตัวของเราเองความอบอุ่นและความสุขที่อยู่กับตัวของเรานะครับขอดูพลังงานไพ่ในอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุน้ำนะครับ มีไพ่พลังงานไพ่สี่เหรียญสี่เหรียญคือการกลับมาหวงแหนในความรู้สึกของเราหรือความเบื่อความไม่ได้ดั่งใจกับสิ่งที่เราอ่ะจะเป็นฝ่ายที่ดูแลและคอยห่วงใยและคอยทุ่มเทแต่เหมือนเราเป็นฝ่ายที่แคร์แต่คนอื่นไม่ได้แคร์ในความรู้สึกของเรานะมีพลังงานไพ่ Knight of Pentacles เป็นพลังงานไพ่การวางแบบแผนการวางเป้าหมายในอนาคตในวันข้างหน้าเราไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไรแต่คุณรู้ว่าในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันคุณได้วางแบบแผนที่ดีที่สุดให้กับตัวของเราเองแล้วมีพลังงานไพ่แปดถ้วยแปดถ้วยคือการหันหลังเดินจากลาการถอยหันห่างจากคนคนหนึ่งเป็นฝ่ายคุณที่ ยอมกับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเราที่เจ็บปวดเป็นฝ่ายเราที่เสียใจเป็นฝ่ายเราที่จะไม่หันหลังกลับไปมองย้อนกับความเจ็บปวดกับสิ่งที่ผ่านมา Eight of Cups การเริ่มต้นความเติมเต็มความห่วงใยหรือมีคนที่กำลังเห็นคุณเลือนลางจางหายไปในความรู้สึกของเขาในทุกๆวินาทีหรือในทุกๆก้าวที่คุณเดินไปข้างหน้าแต่มีคนที่กำลังรอคอยเวลาและรอคอยจังหวะที่กลับมาพบเจอกลับมาพูดคุย ความรักความผูกพัน ความรักคือการให้ความรักคือการดูแลความรักคือการห่วงใยกับคนที่เรารักกับคนที่เราแคร์ถ้วยสองใบเนี่ยคืออารมณ์และความรู้สึกหัวใจสองดวงที่เต้นเป็นจังหวะและรวมเป็นหนึ่งเดียวในเส้นทางเดินแห่งความรักหรือมีคนที่อยากกลับมาพูดคำว่าเขารักคุณเขาแคร์คุณเขาอยากกลับมาในความรักในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งมีพลังงานไพ่ Nine of Cups อัศวินถือถ้วยกัลยาณมิตรคนที่เข้ามาช่วยเหลือคนที่เข้ามาเกื้อกูลคุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้วคุณเป็นคนที่คอยสนับสนุนคอยเกื้อกูลคอยดูแลคอยห่วงใยกับคนที่เรารักกับคนที่เราแคร์การกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ชาวธาตุน้ำเนี่ยถ้ามีพลังงานไพ่สิบไม้เท้าขึ้นมาเนี่ยคุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในตัวเองสูงคุณทำอะไรแล้วหรือทุ่มเทหรือมอบใจให้ใครแล้วคุณเป็นคนที่ทำเต็มที่มอบใจให้กับเขาเต็มที่ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาวันเวลาเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงคำพูดคนก็เปลี่ยนได้ความรู้สึกคนก็เปลี่ยนได้ในวันนั้นอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่หมดรักเป็นฝ่ายเขาที่หมดใจแต่ในวันเวลาปัจจุบันทำให้เขารู้ใจตัวเองแล้วว่าใครคือคนที่รักใครคือคนที่แคร์ใครคือคนที่อยู่ในความรู้สึกของเขาลึกๆในตอนนี้นะมีพลังงานไพ่แสงตะเกียงแห่งการนำทาง คุณคือแสงสว่างแห่งการนำทางคุณคือแรงผลักดันทำให้เขาก้าวต่อไปในวันข้างหน้าของเขาตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่เหมือนในวันที่เขาอยู่คนเดียวหรือในวันที่เขาไม่เหลือใครหันไปทางไหนและไม่เหลือใครเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ คิดถึงแต่เรื่องของคุณในวันนั้นที่เขาพลาดโอกาสที่ได้อยู่กับคุณที่ได้ดูแลกันที่ได้ห่วงใยกันทุกเส้นทางเดินหรือทุกก้าวการเดินเนี่ยมันอาจจะเป็นการที่เรามีปัญหากันบ้างเราขัดแย้งกันบ้างแต่การที่รักกันการที่แคร์การใช้หัวใจแห่งคำพูดและการกระทำนะครับเป็นพลังงานไพ่ Nine of Cups เก้าถ้วยนะความความไม่ได้เติมเต็มหรือคนคนนี้อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่เติมเท่าไหร่ก็เติมไม่เต็มในความรู้สึกในตอนนี้ของเขาอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่รู้สึกถึงความน้อย น้อยเหลือเกินที่จะได้กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เพราะกับสิ่งที่ผ่านมาเขาอาจจะทำให้คุณเจ็บไว้เยอะทำให้คุณเจ็บผิดหวังไว้เยอะทำให้คุณผิดหวังไว้มากแต่ตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่สับสนคิดวกวนว่าจะกลับเข้ามาและทำให้ความรู้สึกของคุณกลับมาเหมือนเดิมยังไงนะมีพลังงานไพ่ King of Cups เขาอยากกลับมาเป็นเหมือน คนที่รู้ใจคนที่คุ้นเคยคนที่พูดคุยคนที่เคลียร์ใจคนที่ดูแลในหัวใจซึ่งกันและกันนะครับเป็นพลังงานไพ่การที่ให้วันเวลาหรือการเวลาเนิ่นนานสักเพียงใดมันมีความรู้สึกดีๆที่เขายังคิดถึงคุณอยู่ความห่างไกลทำให้คนคนหนึ่งโหยหาคุณมากคิดถึงคุณมากหรือการที่เขาเป็นฝ่ายที่ กลับมาเดินหน้าก่อน take action ก่อน ขอโทษก่อน ขอร้องก่อน แต่ตอนนี้คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่นิ่ง คุณเป็นฝ่ายที่ไม่เหมือนเดิมแล้ว เพราะแต่ก่อนคุณอาจจะเคยตามเขาเคยงอเขา แต่ตอนนี้เป็นฝ่ายเราที่เข้มแข็ง เป็นฝ่ายเราที่จะไม่สตรองแล้ว กับอดีตที่ผ่านมา ในวันที่คุณเข้มแข็ง ในวันที่คุณก้าวต่อไปจะมีคนที่กลับมายอมพ่ายแพ้กับหัวใจของคุณ เขาอยากจะเป็นฝ่ายที่ขอโทษ กับทุกๆสิ่งที่เขาเคยทำให้คุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคำพูดหรือเขาดึงมือที่สามเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับ อ่ะขอดูพลังงานไพ่ใน ปัจจุบันของชาวธาตุน้ำนะครับ ขอเช็คพลังงานไพ่ในปัจจุบันของชาวธาตุน้ำนะ ขอดูพลังงานไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้นนะครับ มีพลังงานไพ่ในเก้าถ้วยนะ คุณคือถ้วยแห่งสายน้ำ คุณคือถ้วยแห่งการเติมเต็ม คุณคือความเอาใจใส่ คุณคือความดูแล ในวันที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่นั่งครุ่นคิดในความรู้สึกของเขา ว่าเขาขาดสิ่งอะไรไปในความรู้สึกของเขานะ มีพลังงานไพ่ Devil Devil คือพลังงานไพ่ความรัก ไพ่กิเลส ความรัก ความโลภ ความโกรธ ความหลง ความพันธนาการ ในวันนั้นเขาอาจจะหลงไปในความรู้สึกชั่วครั้งชั่วคราว การผิดคำพูด การไม่จริงใจ หรือเขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ ตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ไปพบเจอใคร ใครคนนั้นก็ไม่ได้ชัดเจน หรือใครคนนั้นมีเจ้าของอยู่แล้ว หรือการที่เขาไปตัดจบกับใครคนนั้นมานะ มีพลังงานไพ่เก้าดาบ ความเครียด ความคิดเยอะ ความคิดมาก หลับตาลงครั้งใด คิดถึงแต่ภาพคุณ คิดถึงแต่หน้าคุณ คิดถึงแต่เรื่องราวดีๆ ที่มีคุณในวันนั้น เป็นฝ่ายเขาที่กำลังตกตะกอนหรือกำลังคิดหนักในตอนนี้ว่าจะกลับเข้ามาในความรักความสัมพันธ์กับคุณยังไงดี ทุกข์ใจหนักมากนะ มีพลังงานไพ่หกดาบนะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Magician การวนกลับการหวนคืนนะ เขาอยากกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่าง ให้คุณแก้ ให้คุณให้อภัยและให้เขาได้แก้ไขในสิ่งที่เขาเคยพลาดผิดพลั้งไปในอดีตที่ผ่านมานะครับ เป็นพลังงานไพ่ Strength ชาวสิงห์ ลัคนาสิงห์ เป็น Infinity การวนกลับการหวนคืน ห้าถ้วยความเสียใจ การที่ทำให้คุณเสียใจในวันนั้นมีคนที่รู้สึกถึงความเจ็บปวดและเสียใจมาก ในวันนี้อาจจะเป็นฝ่ายคุณที่ไม่ยอมรับฟัง ฝ่ายคุณที่ไม่ยอมรับการขอโทษ แต่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาเอาใจ การกลับมา take care การกลับมาดูแล และห่วงใย The Empress The Empress คือพลังงานไพ่คนที่มีความสุขที่อยู่กับตัวของเราเอง เป็นคนที่เกื้อกูล เป็นคนที่เกื้อหนุน เป็นฝ่ายเขาที่กำลังคิดถึง The Empress คนที่ดูแลและคนที่ห่วงใยเขา Knight of Cups อัศวินถือถ้วย Queen of Wands ราชินีไฟนะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎ ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรม Two of Cups ความรู้สึกเดียวกันหัวใจเดียวกัน เขาอยากกลับมามีความรู้สึกการพบเจอการมองตา การรู้ใจนะในตอนเนี้ยเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่รักคุณมากแคร์คุณมากในความรักความสัมพันธ์เขาจะไม่ยอมจากคุณไปไหนอีกแล้วเพราะคุณคือที่หนึ่งในความรู้สึกของเขาในตอนนี้นะเขาขอโทษกับสิ่งที่ในวันนั้นเขาอาจจะหลงไปในวันนั้นที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่หลงไปในความรู้สึกในความรู้สึกของเขาที่พาไปการที่เขากลับมาตื่นรู้หรือการที่เขากลับมาใช้ความคิดและการใช้หัวใจที่บ่งบอกในความรู้สึกว่าเขาแคร์คุณว่าเขาขาดคุณไม่ได้นะเขาคิดถึงความฝันคิดถึงความหวังที่คุณกับเขาเคยร่วมความฝันเคยร่วมความหวังเคยมีสิ่งดีๆร่วมกันนะครับในตอนนี้อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่ กลัวที่จะเสียคุณไปกลัวกลัวที่จะเสียโอกาสที่ได้พบเจอการได้พบเจอแล้วการพบเจอกันไม่ใช่เรื่องอ้างง่ายที่เราได้มารักมาผูกพันมาเรียนรู้ซึ่งกันและกันการดูแลและการเอาใจใส่ในความรักความสัมพันธ์ไปด้วยกันนะครับ ขอดูพลังงานไพ่ใน แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะครับ มีพลังงานไพ่ The Emperor นะ The Emperor คือพลังงานไพ่คนที่มีความหนักแน่นคนที่มีอีโก้คนที่มีฟอร์มเยอะคนที่มีฟอร์มมากคนที่มี ฟอร์มมากในตอนนี้อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่ อยากกลับมาและลดอีโก้กลับเข้ามานะมีพลังงานไพ่ความคลั่งรักเขาจะไม่ยอมจากคุณไปไหนแล้วเพราะคุณคือคนที่เขาอยากอยู่ร่วมใช้วันเวลาและอนาคตร่วมกันในสิ่งที่คุณอยู่กับเขาในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันนะมีพลังงานไพ่ปัญหาความขัดแย้งความไม่เข้าใจหรือเขากำลังแก้ไขปัญหาในตัวของเขาอยู่ The World คือการเรียนรู้หรือเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ move on กับคุณไปวงกลมในวันนี้เป็นฝ่ายเขาที่อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่ไปเรียนรู้โลกใหม่เรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆมาแล้วมันมีข้อเปรียบเทียบแล้วมันมีข้อชั่งใจในความคิดของเขาว่าใครคือคนที่สำคัญว่าใครคือคนที่แคร์เขาว่าใครคือคนที่พร้อมที่จะเป็นครอบครัวกันอีกหรือเปล่าในตอนนี้มันอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังกลับมาแล้วพูดถึงความเป็นครอบครัวพูดถึงความเป็นอนาคตร่วมกันอีกครั้งหนึ่งการกระทำในตอนนี้เขาอาจจะกำลังพิสูจน์ในตัวของเขาว่าเขารักคุณมากแค่ไหนว่าเขาแคร์คุณมากแค่ไหนการที่การที่คนคนหนึ่งกลับมาการกระทำคำพูดและการกระทำตรงกับคำพูดและการกระทำใครสัญญาใครสัญญาอะไรไว้รักษาคำมั่นคำสัญญานะครับเป็นพลังงานไพ่ความร้อนใจความร้อนรนตอนนี้มีคนที่เสียคุณไม่ได้ King of Cup ราชาถือถ้วยเป็นพลังงานพ่อไม้ไม่ไม้หรือการตามตื้อหรือตามง้อตามอ้อนวอนคุณจะสัมผัสถึงความเอาใจใส่และการดูแลหัวใจคนที่รักกันเขาจะรู้ถึงความคิดรู้ถึงความรู้สึกรู้ถึงจิตใจ รู้ถึงอารมณ์และความรู้สึกของคนที่รักของคนที่แคร์นะครับ เป็นพลังงานไพ่ Victory แห่งความสำเร็จ เขาอยากมีคุณในทุกเส้นทางเดิน เขาอยากมีคุณในทุกก้าวเดิน เขาอยากมีคุณในทุกเรื่องราวที่มีคุณในความสำเร็จไปพร้อมๆกันนะ มีพลังงานไพ่ The Hierophant ด้วยแรงอธิษฐาน ด้วยแรงแห่งรักนำเราให้ได้มาพบเจอกัน คนที่คิดได้ คนที่ตื่นรู้ คนที่กลับมีมามีสติ ในความรู้สึกในตอนนี้ของเขานะครับ เป็นไพ่แห่งการที่ในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้ใจตัวเอง ในวันเวลาที่ห่างกันไป ในวันนี้เป็นฝ่ายเขาที่จะทำทุกๆอย่างความเสมอต้นความเสมอปลายในความรู้สึกหรือเขาอาจจะไปอธิษฐานขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลจิตดลใจให้คุณเปิดโอกาส ให้คุณให้อภัยกับสิ่งที่เขาเคยทำผิดพลาดพลั้งผิดไป ในอดีตที่ผ่านมานะ มีคนที่อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังวิงวอน อ้อนวอนขอร้องในสิ่งที่ต้องเป็นคนที่กลับมา แล้วทำให้เราเห็นว่าเขารักเรา เขาแคร์เรา เขาอยากผูกพันและใช้เวลาร่วมกับเรานะครับ เป็นไพ่ของความรู้สึกเดียวกันและจิตใจเดียวกัน ความรู้สึกที่ได้กลับมาเรียนรู้ได้กลับมาพัฒนา ในความรักความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะ หมอต้นขอพลังงานไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกนะครับ ขอพลังงานไพ่สรุปและแนะนำนะครับ มีพลังงานไพ่ The Hierophant นะ คุณคือกุญแจแห่งความรู้สึก คุณคือความรู้สึก คุณคือหัวใจ คุณคือคุณค่าของเขานะครับ เป็นพลังงานไพ่ความคิดถึง หรือเขากำลังฝากความคิดถึงมากับเดือนและดาวฝากคำขอโทษมาหาคุณ เขาอยาก เขายังโหยหาคุณอยู่ เขาคิดถึงวันที่คุณกับเขาทำด้วยกันคิดถึงคุณหนักมาก โหยหาคุณหนักมาก เขาอยากกลับมามีความรู้สึกเดียวกับคุณในวันที่เขาคิดถึงคุณ คุณอาจจะคิดถึงเขา ในวันที่คุณคิดถึงเขา เขาอาจจะคิดถึงคุณอยู่นะ มีพลังงานไพ่สามเหรียญนะ มีพลังงานไพ่การกลับมาเป็นครอบเป็นครัวการพูดการคุยการเคลียร์ใจ การรักษาคำสัญญาของคนที่รักของคนที่แคร์คุณคือความอบอุ่น คุณคือความสุขสำหรับเขาในวันนี้เขาดูแล้วว่าใครคือความสุข ใครคือความอบอุ่น ใครคือรอยยิ้ม ใครคือเสียงหัวเราะ เสียงของคุณยังก้องอยู่ในความรู้สึกของเขานะครับ เป็นพลังงานไพ่ Knight of Pentacles นะ Knight of Pentacles คือพลังงานไพ่การเฝ้ารอ การรอคอย ความทุ่มเท การดูแล การเอาใจใส่ กว่าจะรัก กว่าจะผูกพัน กว่าจะเรียนรู้ กว่าจะสร้างอนาคต กว่าจะเริ่มต้นในการที่กลับมาเริ่มต้นกันอีก ในวันเนี้ยจะเป็นฝ่ายคุณที่ถามความรู้สึกของตัวของคุณว่าคุณยังรัก คุณยังแคร์ คุณยังพร้อมให้อภัยกับคนที่เคยทำให้เราผิดหวัง และเคยทำให้เศร้าเสียใจ มาหรือเปล่าตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่หงุดหงิดและวาวุ่นใจหนักมากในวันที่ขาดคุณไปนะในวันที่เขากำลังกลับมาเห็นแสงสว่างกลับมาเห็นความสุขการกลับมาเห็นความสมหวังเขาอยากกลับมาแล้วเป็นครอบครัวที่อบอุ่นกับคุณนะครับของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกนะหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้กันด้วยนะครับ สำหรับท่านที่อยากที่จะดูดวงกับหมอโต๊ดก็แอดไลน์เข้ามาได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็อยู่ใต้วิดีโอคลิปแล้วเข้ามาสอบถามข้อมูลการดูดวงกับหมอโต๊ดได้นะครับก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุน้ำทุกๆท่านนะครับ